สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบล็อกแบตเตอรี่นะครับ นี่สั่งมาใหม่นะครับ ยี่ห้อdeliนะครับ ก็เป็นรุ่นนะครับ DC 230นะครับ 20 โวลต์ เป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ 4.0 มิลลิแอมป์นะครับ ภายในก็จะมีอะไรมาบ้างดูเลยนะครับ ก็เป็นถุงยังชีพนะครับ เอาไว้ใส่ข้าวไปกินหน้างานจบไป 1 อัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนะครับ คู่มือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาจีนภาษาอะไรนี่แหละ อันนี้ก็ เอาไว้นี่นะครับ ไม่ต้องดูนะครับ ภายในก็จะมีบล็อกเบอร์ 22 นะครับ ส่วนใหญ่บ้านเราจะใช้ 21 นะ แถม 22 มาใหม่อันนี้ส่วนใหญ่เป็นรถยุโรปนะ ก็จะมี O-ring นะครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จโดยทั่วไปก็แบบนี้แหละนะครับ แท่นชาร์จ ตัวนี้เป็นสี่หุนนะครับสี่หุนสี่หุนนะครับ ต้องบอกว่าสีเหลืองคาดดำ body สวยนะครับ body สวยนะครับ ตรงแกนนี่ก็ เป็นแกนสี่หุนนะครับ แล้วก็มีแบตมา2ก้อนนะครับสำหรับตัวนี้ถอดยังไงล่ะฮะ เคยไหม น่าจะกดตัวนี้ป่ะอ๋อเป็น safe แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองใส่ดูเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้มาดูหมวด การปรับนะครับ ก็จะมีซ้ายขวาตรงนี้นะครับซ้ายขวา ตรงนี้กดให้สุดนะครับ ถ้ากดไม่สุดมันจะกดไม่ลงนะ แล้วก็แล้วเดี๋ยวเราลองปรับดูนะครับ ปรับมาที่ L นะครับที่ L อันนี้ L ยาวๆ มันจะยาวนะครับ เดี๋ยวลองปรับ ขวา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้พิเศษตรงนี้นะครับ คือป้องกันน็อตรูดนะครับ หรือว่าเกลียวน็อตเสียนั่นเองเนี่ย มันเหมือนมันจะตัดระบบให้นะครับ แต่เราต้องปรับไปที่ L นะครับ มันจะมีไฟเขียวกระพริบกระพริบและดับไปนะครับ อย่างนี้ยาวนะครับ แต่ถ้าเรากดอีกทีแล้วมีเขียวตรง L นะครับ มันจะเป็นการเหมือนแบบระบบแบบป้องกันหัวน็อตรูดหรือว่าเกลียวรูดนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ มีอะไรอีกก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราแบตออก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการเอาไว้เกี่ยวกับเวลาเราขึ้นที่สูงอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะรู้อยู่ไหนอ๋อแย่แบบนี้นะครับแย่เข้าไปด้านข้าง แล้วก็น็อตที่เขาแถมมาให้เมื่อกี้เนาะเนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับก็ราคานะครับ 2,900 บาทนะครับ 2,990 บาทนะครับ ไม่มีลิงก์เลิงอะไรทั้งนั้นอ่ะจะสั่งก็โทรศัพท์ที่ช่างทูนวินเทจนะครับ 0852881466 ไม่มีลิงก์นะเดี๋ยวไปกดแล้วไปติดใครก็ไม่รู้ลิงก์เลิงอ่ะ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอะไรมาก็ มารีวิวกันอีกนะครับฝากด้วยนะครับตัวนี้เขารับประกัน1 ปีเต็มนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีอะไหล่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองที่หน้างานนะครับเดี๋ยว จะมีงานยิงแผ่นเมทัลชีตนะครับจะลองดูว่าตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ